มาค่ะ สงกรานต์จะพาพ่อแม่พี่น้อง มาเบิงพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ลีว่าซั่น แต่ว่ารายละเอียดอื่นเราไม่ชำนาญเนาะ สงกรานต์กำลังเดินขึ้นไปค่ะ พูนค่ะ แล้วเห็นแต่ยอด เออ ว่าแม่นเพิ่นให้รถขึ้นไปได้หรือเดินเอาเนาะนี่
บ่ย่างขึ้นไปกี่นะ ว่าจะขึ้นไปหยังพุ่น
หนูไม่รู้ไงเส้นทาง
ด้านหลังนะ
เอาเหรอ
ต้องขึ้นไปด้านหน้าตัวเนาะ รถมันก็ขึ้นไปคือกันแต่ว่าจอดหันหลังนะ
อย่าขึ้นเลย <laughs> หนูไม่ไหวแล้ว หนูขอเดิน นี่ผู้พาเที่ยวค่ะ ไป เพิ่นตกแต่งวัดเพิ่นด้วย ดอกจำปีใช่ไหมคุณ
โอเค
สีแดงก็มี สีขาวก็มีค่ะ สีเหลืองก็มี
สีขาวลีลาวดี
สีชมพูก็มี
เฮ้ย
นี่ สีแดง ยังไม่ถึงค่ะ ต้องเดินก่อน อ๋อ มันมีทางวัดขึ้นมา โอ้ยวัดเพิ่นเงียบสงบค่ะ สงบมาก ไม่มีคนพลุกพล่าน
ต้นอันนี้เราเพิ่นให้ เพิ่นชื่อว่าต้นนี้หยังเนาะ เพิ่นเอาไปปลูกแต่ว่าต้องปลูกนำวัด นี่
โอ้โหใหญ่ เพิ่นยังก่อสร้างอยู่เลยค่ะ ฮะ
เพิ่นสร้างบ่ทันได้แล้ว
เออ
ขึ้นนะ ถังปูนเพิ่นแม่ป้าเฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดปูนเองนี่นะ
ที่นี่คือวัดป่าภูผาแดง
เออ
เออ เพิ่นเอิ้นวัดป่าภูผาแดงจ้ะพี่น้อง เป็นการก่อสร้างเป็นวัดปฏิบัติ
ของหลวงปู่ลี
ของหลวงปู่ลี เฮ้ย เฮ้ย
หลวงปู่ลีอัน อยู่นำกันกับหลวงตามหาบัวไหม
ค่ะ
เพิ่นสร้างบ่ทันได้แล้ว
เข้าทางใดบัดนี้ เอ้ย
ยังว่าย่างหาอยู่นี่
เฮ้ย
วันวังนี้แหละ
เฮ้ย เฮ้ย
เพิ่นกำลังสร้างอยู่
ใครอยากช่วยเสริมสร้าง
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เลยสร้างขึ้นเพิ่นก็ได้ แต่ว่าบ่ทันได้แล้ว เพิ่นให้ขึ้นบ่ล่ะ
จังหวะ อยู่ระหว่างก่อสร้าง
อืม
ขึ้นได้เหรอ
บ่รู้
แล้วพิพิธภัณฑ์เพิ่นอยู่ตรงไหน
ก็ก็น่าจะอยู่ข้า บนนี่แหละ มันขึ้นบ่ได้ เพิ่นบ่ทันได้แล้ว